ลมสองชั้นนะทุกคน ลูกค้าส่งมาให้ทำเยอะเลย ไป ไปดูกัน เออก่อนครับประกอบที่ผมบอกเพื่อนๆว่า ช่วงนี้อะไรผมสั่งมา ร้านอะไรมันแถมโอลิงนะทุกคนชุดหนึ่งแถมโอลิงหนึ่งอัน โอลิงนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงขอบนี้นี่ เวลาอัดเข้าไปแล้วเวลาคลายเบรกแล้ว มีบางครั้งมันลมมันออกตรงนี้ ตอนนี้ร้านอะไรมันแถมให้อยู่ ครับ สั่งชุดนี้จะได้โอลิงหนึ่งอันครับแถมให้ นี่ผมสั่งมา สั่งมาสิบชุดวันนี้ครับประกอบชุดนี้แหละ ประกอบชุดนี้แหละครับ ไปประกอบกันเลย นี่นะครับประกอบไม่ต้องใส่จระบีนะทุกคน ประกอบใช้ได้เลยเนี่ย เอาข้างนี้ขึ้น ยัดแบบนี้เลย นี่ครับได้แล้วเนี่ยเสร็จแล้ว เข้าได้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยโอเค มันเข้าแล้วครับถึงข้าวจระบีให้มันทุกคน นี่ปากเขาให้เลยนี่นี่นี่ ทายแค่นี้พอแล้วเราก็เอาลิงก์ ลิงก์ที่แถมนี่มาเข้าเลย ปากเข้าไป แนะนำเลื่อนขึ้นบนนะทุกคนอย่าให้มันลงถึงล่างนะ เนี่ยแล้วก็จะมีทานิดนึงให้มันลื่น เลื่อนขึ้นบนเวลาเราเอาตัวนี้เข้าอ่ะมันจะได้ไหลขึ้นอันนั้นไหลลงพอดีเลย เนี่ยใช่ไหมปรับเลยเนี่ย ตรงนี้ก็ทาจระบีให้มันลื่นหน่อยนะ ทาอย่างนี้มองเห็นป่ะบุ๊ก เห็นไหม
เห็นเห็นเห็นสองนาทีแล้ว
สี่นาทีนะ
สองแล้ว
โอเคสองก็สองไป ทาเยอะนะทุกคนแค่มันลื่นก็พอแล้ว แล้วเราก็มาลงแบบนี้ทุกคน เนี่ยมาสวมสวมลงแบบนี้เลย นี่ครับ ตรงล็อกพอดีเลยเนี่ย เข้าแล้ว ลงแล้วเดี๋ยวเอาเครื่องมากดดีกว่า
เอาแล้วแต่